สวัสดีตอนเย็นครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม และคุณกำลังรับชมข่าวซีแลนด์วันนี้ ที่เมืองนิวเบิร์กวันนี้มีการใช้สุนัขค้นหาเพื่อตามหาอิเซลฟานเดอร์เวลเดน หญิงวัย 29 ปีเจ้าของร้านในใจกลางเมืองที่หายตัวไป 18 วันแล้ว ครอบครัวของเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหากคุณโทรหาเธอเธอจะรับสาย หากส่งข้อความหรือแชทผ่าน WhatsApp เธอจะตอบกลับภายในไม่กี่นาที หรือบอกว่าเธออยู่ที่ไหนแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย เหตุอาชญากรรมนี้เกิดขึ้นในเนเธอร์แลนด์ในเมืองเล็กๆ ที่มีประชากรเพียง 4,500 คน ตั้งอยู่ในแคว้นซีแลนด์ดิกแฟลนเดอร์สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าตกใจคือ เมื่อตำรวจเปิดเผยว่าใครคือผู้ต้องสงสัยหลักผู้คนแทบไม่เชื่อ จนกระทั่งมีหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้และคำถามยังคงอยู่คุณรู้จักใครสักคนดีแค่ไหน มาดูรายละเอียดกัน ในเย็นวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม 2020 อิเซล ฟานเดอร์เวลเดนวัย 29 ปี ไปเยี่ยมคุณย่าของเธอและนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ครอบครัวเห็นเธอ เช้าวันต่อมาอิเซลคุยกับมิรันดาแม่ของเธอขณะเดินทางกลับจากสตูดิโอเย็บผ้า ชื่อพินแอนนี่เดล ทั้งสองอาศัยอยู่ในเมืองออสเบิร์ก พวกเขาคุยกันสั้นๆ เกี่ยวกับการล็อกดาวน์ครั้งใหม่ที่เพิ่งประกาศเมื่อคืนก่อน ซึ่งเป็นช่วงการระบาดของโควิด -19 และผลกระทบต่อธุรกิจของพวกเขา นั่นคือครั้งสุดท้ายที่มิรันดาได้ยินเสียงของลูกสาว เย็นวันนั้นมิรันดาได้รับข้อความ SMS จากอีเซล แต่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ อีเซลไม่เคยส่ง SMS เธอใช้ WhatsApp เสมอ และข้อความนั้นดูไม่เหมือนเธอเลย คำพูดแปลกๆ ไม่เหมือนที่ลูกสาวของเธอจะใช้ข้อความระบุว่าอีเซลจะไปพักผ่อน กับเพื่อน2-3วันมิรันดาสงสัยทันทีช่วงใกล้คริสต์มาสร้านของอีเซลมีงานล้นมือ ทำไมต้องไปตอนนี้ ไปไหน และไปกับเพื่อนคนไหน เย็นนั้นมิรันดาเริ่มโทรหาเพื่อนสนิทของอีเซล ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ไหน และพวกเขาก็ได้รับ SMS แปลกๆ เหมือนกันพวกเขาพยายามติดต่อเธอแต่ไม่สำเร็จ มิรันดาไปที่บ้านของอีเซลสิ่งที่พบทำให้ยิ่งน่าตกใจบ้านว่างเปล่า ยกเว้นเจ้า ฮาวีแมวสุดรักของอีเซลที่ถูกทิ้งไว้โดยไม่มีอาหารหรือน้ำ ไม่มีร่องรอยของกระเป๋าเดินทางเสื้อผ้าทั้งหมดยังอยู่ในตู้ เจฟฟรีย์พี่ชายของอีเซลเข้าไปตรวจสอบบัญชี Facebook ของเธอ หวังว่าจะพบเบาะแสแต่ก็เหมือนกับที่บ้านไม่มีอะไรผิดปกติ วันรุ่งขึ้นมิรันดาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแต่เนื่องจากอีเซลเป็นผู้ใหญ่ และหายไปเพียงไม่นานตำรวจปฏิเสธที่จะดำเนินการในตอนแรก ครอบครัวยืนยันว่ามีบางอย่างผิดปกติอีเซลไม่เคยส่ง SMS และจะไม่ทิ้งแมวไว้โดยไม่มีอาหารหรือน้ำแต่ตำรวจบอกว่าพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ หลายวันผ่านไปโดยไม่มีการเคลื่อนไหวจากตำรวจจนกระทั่งถึงวันคริสต์มาส นักสืบจึงเริ่มการสืบสวนอย่างเป็นทางการ ครอบครัวของอีเซลไม่รอตำรวจพวกเขาเริ่มสืบสวนด้วยตัวเอง โดยไปเยี่ยมเพื่อนสนิทของอีเซลซานดราเฮลแมนหญิงชาวเบลเยียมวัย 44 ปี ที่เพิ่งเปิดร้านเกี่ยวกับจิตวิญญาณชื่อ Spiritual Little House Lotus เมื่อพฤษภาคม 2020 ใกล้กับสตูดิโอของอีเซลทั้งสองสนิทกันมาก คุยกันทุกวันให้กำลังใจกันในฐานะผู้ประกอบการ เมื่อครอบครัวเข้าไปในร้าน พวกเขาพบกลิ่นธูปหวานและสิ่งของเกี่ยวกับเวทมนต์ ซานดราทักทายพวกเขาและดูเหมือนเป็นห่วงไม่ต่างจากครอบครัว เธอบอกว่าไม่รู้ว่าอีเซลอยู่ไหน และแสดงความกังวลอย่างมาก เธอยังเสนอตัวช่วยค้นหาในสัปดาห์ต่อมาซานดราเคลื่อนไหวบนโซเชียลมีเดีย แชร์ทุกอัปเดตเกี่ยวกับคดีของอีเซลและขอให้ชุมชนช่วยเหลือ เธอยังเข้าร่วมการค้นหาของชุมชนในพื้นที่ออสเบิร์ก จนถึงวันที่ 23 ธันวาคมตำรวจออกแถลงการสาธารณะ เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการหายตัวไปของอีเซลไปยังสถานีตำรวจทั่วเนเธอร์แลนด์ และเพิ่มชื่อเธอในฐานข้อมูลผู้สูญหายแห่งชาติ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าจนกว่านักสืบจะเข้ามา วันที่ 1 มกราคมปีต่อมาครอบครัวเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการเผยแพร่เรื่องราว ผ่านโซเชียลมีเดียและเว็บไซต์ชุมชน เพื่อให้มีคนเห็นคดีนี้มากที่สุด โพสต์หนึ่งของพวกเขาดึงดูดความสนใจทั่วประเทศ ด้วยแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นตำรวจท้องถิ่นต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเขาจริงจัง พวกเขายอมรับว่าไม่มีอะไรบ่งชี้ว่าอีเซลจากไปโดยสมัครใจ และข้อความ SMS ที่น่าสงสัยบ่งบอกถึงการก่ออาชญากรรม เมื่อการสืบสวนคืบหน้ามีการเปิดเผยที่น่าตกใจ อีเซมีส่วนในรักสามเศร้ากับซานดราเพื่อนสนิทของเธอและเฟลิกซ์สามีของซานดรา เพื่อนของอีเซลยืนยันเรื่องนี้กับตำรวจซานดราและอีเซลสนิทกันมาก ทั้งคู่ยอมรับว่าสนใจทั้งชายและหญิงซานดราแสดงความปรารถนาที่จะสำรวจด้านนี้ กับอีเซลและเสนอให้เฟลิกซ์เข้าร่วมด้วยส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์3คน ในปลายเดือนพฤศจิกายน 2020 แต่ในสัปดาห์ต่อมาเกิดการเปลี่ยนแปลง เฟลิกซ์และอีเซลเริ่มมีความรู้สึกต่อกันและต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ เฟลิกซ์บอกซานดราว่าต้องการยุติความสัมพันธ์ ตำรวจหันความสนใจไปที่เฟลิกซ์เขาอาศัยอยู่กับซานดราและลูก6คน ในหมู่บ้านอเดนเบิร์กใกล้เคียงเขายืนยันว่าได้รับข้อความแปลกๆจากอีเซล ในช่วงที่เธอหายตัวไปวันที่ 14 ธันวาคมวันก่อนที่อีเซลจะหายไป เวลา 7 นาฬิกาอีเซลส่งข้อความหวานๆถึงเฟลิกซ์ ทั้งสองวางแผนจะเจอกันที่เมืองคีนอยและต่อมาไปรับลูกๆของเฟลิกซ์ที่ศูนย์เด็ก ตามที่เฟลิกซ์บอกนั่นคือวันสุดท้ายที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน เช้าวันรุ่งขึ้นข้อความWhatsAppยังคงส่งถึงกัน แต่เวลา 18:29 น.ทุกอย่างเปลี่ยนไปเฟลิกซ์ได้รับ SMS ไม่ใช่ WhatsApp ข้อความระบุว่าหวัดดีที่รักได้ข้อความฉันไหม WhatsApp มีปัญหา Wi-Fi ล่ม แล้วจู่ๆก็เปลี่ยนทิศทางมันมากเกินไปสำหรับฉันขอโทษอยากเลิก มันเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ฉันอยากได้ชีวิตตัวเองคืนที่อื่น อีเซลบอกว่าเธออยู่ที่เมืองเบรดากับเพื่อนหญิงและไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่ จากนั้นบอกว่าจะไปอินโดนีเซียกับเพื่อนในอีก1 เดือน เฟลิกซ์พยายามทำความเข้าใจสับสนและเจ็บปวดแต่ก็เคารพความต้องการของเธอ วันที่ 16 ธันวาคม 15:51 นข้อความสุดท้ายระบุว่าฉันจะไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง นี่อาจเป็นแอปสุดท้ายฉันจะเปลี่ยนซิมการ์ดเร็วๆนี้แล้วก็เงียบไป เฟลิกซ์บอกตำรวจว่าเมื่อข้อความเหล่านั้นเริ่มมาและเขาไม่ได้รับการตอบกลับ เขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเขายังเปิดเผยเกี่ยวกับซานดราคู่ชีวิตของเขา ความสัมพันธ์กับซานดราเริ่มตึงเครียดเธอมักแสดงตัวเป็นเหยื่อ ทิ้งให้เขาดูแลลูกๆเพียงลำพัง วันที่ 9 กุมภาพันธ์ขณะที่ครอบครัวและเพื่อนยังค้นหาอยู่ ทีมสืบสวนเริ่มการค้นหาอย่างเป็นทางการที่สตูดิโอของอีเซลร้านของซานดรา และบ้านที่ซานดราและเฟลิกซ์อยู่ด้วยกันร้านของซานดราไม่มีอะไรผิดปกติ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่สมเหตุสมผลซานดราบอกว่าเห็นอีเซลครั้งสุดท้าย ในวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคมแต่รูปภาพที่ถูกลบในโทรศัพท์ของเธอ ซึ่งตำรวจกู้คืนได้ถ่ายเมื่อวันอังคารที่ 15 ธันวาคมเวลา 22:01 น.แสดงภาพอีเซลในร้านของซานดรากำลังป้อนรหัสปลดล็อกโทรศัพท์ในห้องครัว ทำไมซานดราต้องโกหกและทำไมถ่ายรูปแปลกๆนี้ ความขัดแย้งมากเกินไปซานดราถูกจับกุมทันทีขณะกำลังจะไปพักร้อน กับสามีและลูกๆเธอยังคงปฏิเสธแต่ตำรวจพบรอยเลือดซ่อนอยู่ในพรม ใต้ขาโต๊ะกลมซึ่งยืนยันว่าเป็นของอีเซลพบเลือดบนรองเท้าของซานดราด้วย และยังมีคำบอกเล่าจากลูกชายวัย 13 ปีของซานดรา ที่ระบุว่าเมื่อหิมะตกหนักแม่ของเขาขอให้ช่วยยกห่อหนักจากโรงรถ ใส่รถไปโยห่อนั้นห่อด้วยถุงขยะและมีกลิ่นเหม็น ตำรวจตรวจสอบข้อมูล GPS ของรถซานดราและพบการเคลื่อนไหวที่น่าสงสัย นำไปสู่คลองระบายน้ำใกล้ชายแดนเบลเยียมวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ทีมค้นหาใต้น้ำพบถุงขยะในพงหญ้าภายในมีร่างของอีเซลที่ถูกตัดเป็น 9 ชิ้น การชันสูตรระบุว่าเธอถูกบีบคอและการตัดร่างเกิดขึ้นหลังเสียชีวิต โทรศัพท์ของอีเซลถูกพบใต้สะพานและยังสามารถกู้ข้อมูลได้ หลังการจับกุมซานดราถูกสอบสวน 4 ครั้งเธอปฏิเสธและเงียบ จนถึงการสอบสวนครั้งที่ 5 ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์เธอยื่นคำให้การที่แปลกประหลาด ยอมรับว่ารักสามเศร้าเกิดขึ้นแต่ปฏิเสธว่าเป็นแรงจูงใจ เธออ้างว่าเป็นเหยื่อจากการทรยศของอีเซลและสามี และกล่าวหาว่าเฟลิกซ์อยู่เบื้องหลังแต่ไม่มีหลักฐานสนับสนุน วันที่ 14 เมษายน 2022 ซานดราสารภาพว่าเธอเป็นผู้ฆ่าอีเซลเพียงคนเดียว แต่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุเกิดจากการโต้เถียงเรื่องรักสามเศร้า อีเซลล้มหัวกระแทกเครื่องทำความร้อนเธอตื่นตระหนกและบีบคออีเซล แทนที่จะเรียกขอความช่วยเหลือเธอซ่อนร่างในห้องลองเสื้อผ้า และเมื่อครอบครัวของอีเซลมาเยี่ยมเธอพูดคุยอย่างใจเย็น ทั้งที่ร่างของอีเซลอยู่ห่างออกไปเพียงเมตรเดียว ซานดราซื้อขวานและเลื่อยเพื่อตัดร่างเป็น9ชิ้น และทิ้งลงคลองระบายน้ำเธอใช้โทรศัพท์ของอีเซลส่งข้อความหลอก และเข้าร่วมการค้นหาเพื่อปกปิดความจริง แต่ตำรวจไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุการชันสูตรระบุว่าอีเซลถูกตีที่ตาขวา และถูกล่ามด้วยผ้าก่อนถูกบีบคอมีพยานที่มาเยี่ยมร้านในวันนั้น ได้ยินเสียงครวญครางจากด้านหลังร้านและซานดราบอกว่า ฉันอาจจะฆ่าใครบางคนและต้องติดคุก ในเดือนพฤศจิกายน 2022 ศาลตัดสินว่าซานดราเฮลแมนมีความผิด ฐานฆาตกรรมอิเซล เธอถูกจำคุก 18 ปี และต้องจ่ายค่าเสียหายเกือบ 200,000 ยูโร ศาลเรียกการจัดการร่างกายของเธอว่า น่ารังเกียจ ครอบครัวของอิเซลรู้สึกโล่งใจเจฟฟรีย์พี่ชายของเธอบอกว่า ศาลยืนยันสิ่งที่เขารู้มาตลอดว่านี่คือการฆาตกรรม ซานดรายื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาเนเธอร์แลนด์ แต่ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2025 ศาลตัดสินว่าไม่มีเหตุให้อุทธรณ์คำตัดสินจึงเป็นที่สิ้นสุดซานดรายังยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุ และสมควรได้รับโทษในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาสำหรับแรงจูงใจผมเชื่อว่าเป็นความหึงหวงล้วนๆ คุณคิดอย่างไร แสดงความเห็นในคอมเมนต์นะครับ ถ้าดูมาถึงตรงนี้อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิก แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าขอบคุณครับวิกเตอร์ลาไปก่อน